สาเหตุสำคัญที่ทำให้พระพุทธเจ้า ย้ายไปอยู่วัดเชตวัน นครสาวัตถีแบบถาวร นั่นคือ เรื่องนี้เกิดจาก พระเทวทัตซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระพุทธเจ้า ในช่วงต้นของการตรัสรู้ พระองค์ได้บวชให้กับพระเทวทัตพร้อมกับพระญาติของพระองค์อีก4 คน และบริวารอีก2 คน ทั้งหมดได้ย้ายมาพำนัก กับพระพุทธเจ้า ที่วิหารเวฬุวันแห่งนี้ แต่เนื่องจากพระเทวทัต มีความอิจฉาพระพุทธเจ้าลึกๆ และต้องการปกครองภิกขุทั้งหมดแทน พระเทวทัตจึงสร้างแผนการทำลายพระพุทธเจ้า โดยการชักชวน ให้ลูกชายของพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเวลานั้น คือเจ้าชายอาชาติศัตรู ให้มาศรัทธาตัวเขา ด้วยการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ จนเจ้าชายอาชาติศัตรู เคารพเลื่อมใส และได้สละทรัพย์ของพระองค์ สร้างวิหารและอาสมของพระเทวทัต ให้ดูวิจิตรการยิ่งกว่าของพระพุทธเจ้าหลายสิบเท่า และเชิญพระเทวทัตไปพำนักแยกจากพระพุทธเจ้า ในช่วงเวลานั้น ได้เกิดเหตุการณ์แย่งชิงสาวกกัน โดยพระสงฆ์ ที่ชื่นชอบอิทธิปาฏิหาริย์ ก็แอบไปเข้าร่วม กับสำนักของพระเทวทัต ศิษย์ของเทวทัต บางส่วน ก็แอบแฝงอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้า และคอยโน้มน้าวให้คนอื่นๆไปเลื่อมใสพระเทวทัต ซึ่งภิกขุส่วนใหญ่ ที่ยังไม่เข้าใจ เรื่องการเป็นพุทธะ ก็จะนิยมชมชอบ เพราะมีความมหัศจรรย์น่าตื่นตาตื่นใจ มากกว่า ตอนนั้นจึงไม่รู้เลยว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน เพราะถือว่าเป็นภิกขุ สวมผ้าย้อมฝาสีธรรมชาติเหมือนกันหมด จากนั้น พระเทวทัตได้ยุยง ให้เจ้าชาย อาชาติศัตรูกำจัดพระเจ้าพิมพิสารเสีย เพื่อให้เจ้าชาย ขึ้นครองราชสมบัติแทน เนื่องจากพระเจ้าพิมพิสาร ยังศรัทธาพระพุทธเจ้า จะได้เป็นการกำจัดเสี้ยนหนาม ซึ่งเจ้าชายอาชาติศัตรู ก็เห็นว่าเป็นคำแนะนำของผู้ที่ตนให้ความเคารพศรัทธา จึงหลงเชื่อ และวางแผนการสังหารพ่อของตนเอง แต่ด้วยความมีพิรุธ ผนวกกับความตื่นตระหนก ที่ตนกำลังจะทำผิด ทหารองครักษ์ของพระเจ้าพิมพิสาร จึงจับได้ และกราบทูลพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทราบเรื่อง แทนที่จะลงโทษ เจ้าชายอาชาติศัตรู พระองค์กลับ สละราชสมบัติ และยกให้เจ้าชายอาชาติศัตรู ขึ้นครองราชย์แทน เหตุการณ์น่าจะจบลงด้วยดี เพราะบัดนี้เจ้าชาย อาชาติศัตรู ได้กลายเป็นกษัตริย์ แห่งกรุงราชคฤห์ไปแล้ว แต่ด้วยจิตริษยา ของพระเทวทัต ที่เปรียบเสมือนปีศาจร้ายเข้าสิง จึงแนะนำ ให้พระเจ้าอาชาติศัตรู จับพระเจ้าพิมพิสารขังไว้ในคุก เพื่อตัดขาดการสนับสนุน พระพุทธเจ้า และอาจจะเป็น ชนวนทำให้พระองค์ กลับมาแย่งชิงอำนาจคืน เพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ตอนนี้ จึงเป็นช่วงเวลาชุลมุนของวัดเวฬุวัน พระพุทธเจ้าได้ประเมินสถานการณ์แล้วว่า หากยังคงพำนักอยู่ที่วัดแห่งนี้ พระองค์และ ภิกขุทุกคนอาจจะถูกใส่ความ และอาจได้รับอันตราย เนื่องจากพระเทวทัตกลายเป็นผู้มีอิทธิพล เหนือพระเจ้าอาชาติศัตรู และสามารถชี้ผิดเป็นถูกได้ ซึ่งพระเจ้าอาชาติศัตรู ก็พร้อมจะทำตามทุกประการ พระองค์จึงได้ตัดสินใจเดินทางไปยังกรุงสาวัตถีในคืนวันที่ พระเจ้าอาชาติศัตรูสั่งให้นำพระเจ้าพิมพิสารไปขังคุก ทิ้งให้วิหารเวฬุวันกลายเป็นสถานที่รกร้าง หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเพียง2 ปีเศษ พระมเหสีของพระเจ้าอาชาติศัตรู ก็ได้ให้กำเนิดบุตรชาย พระองค์รักใคร่ของบุตรชายของพระองค์มาก เฝ้าทนุถนอมเลี้ยงดูด้วย พระองค์เองอย่างไม่คลาดสายตา วันหนึ่ง พระองค์เกิดความสงสัยขึ้นว่า ในช่วงที่พระองค์ยังเป็นทารกแบบนี้ พระเจ้าพิมพิสารทรงรักใคร่ทนุถนอมพระองค์เฉกเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงรักบุตรของพระองค์แบบนี้หรือไม่ พระองค์จึงหันไปถามพราหมณ์ปุโรหิตเฒ่า ผู้ที่เคยเป็นที่ปรึกษา และอยู่เคียงข้างพระเจ้าพิมพิสารมาตลอด มหาปุโรหิตจึงกราบทูลว่าเป็นเช่นเดียวกัน มิได้มีสิ่งใดแตกต่างแม้แต่น้อย ทันทีที่ได้คำตอบเช่นนั้น พระองค์จึงเกิดความสำนึกผิดและรำลึกถึงพระบิดาที่ตนเองนำไปขังไว้ในคุก พระองค์จึงรีบสั่งการให้ปล่อยตัวพระบิดาออกมา แต่ก็สายไปเสียแล้ว พระเจ้าพิมพิสารสิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้าที่จะถูกปล่อยตัวไม่ถึง6 ชั่วโมง หลังจากนั้นพระมารดาซึ่งมีความเศร้าโศกเสียใจอยู่แล้ว ก่อนหน้านั้น ก็ตรอมใจสิ้นพระชนม์ตามพระเจ้าพิมพิสารไปด้วย พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงเสียใจมาก และเกิดสำนึกผิดว่าสิ่งที่ตนเองได้กระทำลงไปนั้น เท่ากับเป็นการฆ่าบุพการีทั้งสอง เพราะความมืดบอดทางปัญญา เพราะหลงเชื่อคำแนะนำของพระเทวทัต หลังจากนั้น พระเจ้าอาชาติศัตรูก็หยุดการอุปถากพระเทวทัต และไม่เคยไปสนทนาปรึกษาปัญหาต่างๆ กับพระเทวทัตอีกเลย ความเศร้าโศกเสียใจของพระเจ้าอาชาติศัตรูไม่เคยจางหายไปแม้แต่น้อย ถึงแม้เวลาจะผ่านไปหลายเดือนแล้ว ความคิดยังวนเวียนและตอกย้ำว่าตนเองคือผู้ที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปที่กระทำไว้ทำให้พระเจ้าอาชาติศัตรูไม่เป็นอันกินอันนอน ร่างกายเริ่มทรุดโทรม กลายเป็นคนเก็บตัว ไม่อยากพูดจากับใคร ไม่อยากพบหน้าใคร วันหนึ่ง ขณะที่พระองค์กำลังอ่อนเพลียและตกอยู่ในภวังค์แห่งความวิตกกังวล เสียงหนึ่งก็ผุดขึ้นในหัว ดูก่อนอาชาติศัตรู เธอสามารถพิจารณาได้ด้วยตนเองว่าใครคือผู้ที่เข้าถึงธรรม ไม่ว่าเขาจะมีญาณวิเศษขนาดไหน หากเขายังมีความเกลียดชัง ยังมีความอาฆาตมาตร้ายต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม เขาผู้นั้นก็ยังไม่อาจเรียกว่าเห็นธรรม เสียงในหัวผุดขึ้นมา พระเจ้าอาชาติศัตรูจำได้ทันทีว่านี่คือเสียงของพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์เคยเสด็จมาหา ขณะที่เริ่มก่อสร้างวิหารธรรมของพระเทวทัต แต่ตอนนั้นเขาไม่สนใจที่จะฟัง เพราะกำลังอยู่ในความมืดบอด กลับคิดสบประมาทว่าพระพุทธเจ้าคงกลัวว่าพระเทวทัตจะมีสำนักที่ใหญ่โตกว่า สวยงามกว่า จึงเกิดความอิจฉาถึงกับต้องเดินทางมาพบกับตนเพื่อยับยั้งการก่อสร้าง เมื่อพระองค์คิดได้ดังนั้น จึงตัดสินใจชักชวนทหารคนสนิทและองครักษ์เพียงไม่กี่คนออกเดินทางด้วยม้าเร็ว เพื่อไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าณกรุงสาวัตถีทันที พระองค์ใช้เวลาเดินทางเพียง 20 ชั่วโมงก็ถึงกรุงสาวัตถี พอไปถึงก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทันทีโดยไม่พัก พระองค์กระตือรือร้นที่จะได้คำตอบว่าจะต้องทำเช่นไรให้สามารถพ้นจากบาปกรรมที่กระทำไว้ สิ่งแรกที่พระเจ้าอาชาติศัตรูแสดงต่อพระพุทธเจ้า คือก้มลงกราบเพื่อขอขมา ที่เคยมีจิตอคติต่อพระองค์ และสารภาพในความโง่เขลาของตนเองที่หลงเชื่อคำพูดของพระเทวทัต ข้าพระองค์ควรทำเช่นไรดี บัดนี้ข้าสำนึกผิดแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะสายเกินไป ข้าได้กระทำความชั่วร้ายที่สุดไปแล้ว ขอพระองค์ชี้ทางให้แก่ข้าด้วยเถิด พระเจ้าอาชาติศัตรูพูดกับพระพุทธเจ้า ในเมื่อฉันไม่อาจจะห้ามไม่ให้ใครทำชั่วได้ ฉันก็ไม่อาจจะช่วยให้ใครพ้นจากผลของการกระทำชั่วนั้นได้เช่นกัน ฉันรู้ดีว่า วันที่ฉันเดินทางไปหาเธอ เพื่อห้ามเธอ ไม่ให้กระทำการใดๆ เพราะฉันรู้ว่า วันหนึ่งเธอจะรู้สึกเสียใจ ทั้งกับตัวเองและคนรอบข้าง วันนั้น ฉันได้ใช้ความพยายาม จนถึงที่สุด ทั้งๆที่รู้ว่า ไม่มีประโยชน์อันใด ถึงอย่างไร เธอก็จะไม่ฟัง ฉันได้แต่เฝ้ามอง และภาวนา ให้เธอได้ดวงตาเห็นธรรมโดยเร็ว เป็นดวงตาที่เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่ลำเอียง ไม่อคติ ก่อนที่จะเกิดผลร้ายจนยากจะแก้ไข พระพุทธเจ้าพูด พระองค์มีสิ่งใด ที่จะทำให้ข้าได้ชดเชยความผิดเหล่านั้นไหม ข้าพร้อมจะทำทุกอย่าง พระเจ้าอาชาติศัตรูขอร้อง ดูก่อนอาชาติศัตรู การจะลบล้างสิ่งที่ได้ทำไปแล้วนั้นไม่มี เปรียบดังเธอได้จุดไฟเผาป่า ที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งไปแล้ว ไฟได้เผาผลาญป่านั้นจนวอดวายไปแล้ว ไม่มีใครสามารถทำให้ต้นไม้ ที่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านนั้น กลับฟื้นคืนชีพมาได้ สิ่งที่เธอทำได้คือ ปลูกป่านั้นขึ้นมาใหม่ และหมั่นทนุถนอม รดน้ำ ระวังมิให้ใครมาทำลายมันได้อีก จิตของเธอก็เช่นกัน ตอนนี้ ให้หมั่นรดน้ำพรวนดิน จิตที่เคยเห็นผิด เคยเข้าใจผิด เธอจงเปลี่ยนเสียใหม่ ให้เป็นความเห็นถูก เข้าใจถูก กระทำถูก จิตใหม่นี้ จะต้องประกอบด้วยความรัก ความเมตตาสูงสุด สิ่งใด ที่เป็นความอาฆาตมาตร้าย สิ่งใด ที่เป็นความเกลียดชัง สิ่งใด ที่ก่อให้เกิดการแตกแยก ร้าวฉาน ขอให้เธออย่าได้ข้องแวะกับมัน นับจากนี้เธอจง ตั้งตารอที่จะได้แก้ไขสิ่งที่เธอได้ทำไปแล้ว เมื่อใด ที่มีเหตุการณ์เลวร้าย ที่ทำให้เธอต้องเจ็บปวดรวดร้าว ทำให้เธอต้องเศร้าโศกเสียใจ ทำให้เธอต้องสูญเสีย เธอจงยินดีรับสิ่งนั้นด้วยความเต็มใจ เธอจงอภัยอย่างจริงใจ ให้กับทุกคนที่มาทำให้เธอเจ็บช้ำ ถ้าโชคดี เธออาจจะมีโอกาสได้เผชิญกับเหตุการณ์ที่ว่านี้ในภพชาติปัจจุบัน เพื่อแก้ไขสิ่งที่เคยกระทำนั้นให้ถูกต้องดีงาม ผลแห่งกรรมนั้นก็จะมลายหายสิ้นไป แต่ถ้าไม่มีเลย เธออาจจะต้องรอไปเผชิญในภพชาติต่อๆไป ขอให้เธอจงระลึกให้ได้ว่าทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอ มันคือผลลัพธ์จากการกระทำที่ตัวเธอต้องรับผิดชอบด้วยตนเองทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ ทั้งที่รู้และไม่รู้ที่มา ทั้งที่เห็นและไม่เห็นถึงสาเหตุ มันคือความโชคดีเหลือหลายที่มันได้เกิดขึ้นโดยเร็ว เพื่อที่เธอจะได้เผชิญและแก้ไขมันให้หมด การที่เธอได้เผชิญแล้ว ไม่ได้ผูกใจเจ็บ หรือไม่ได้เก็บไปเป็นความอาฆาตพยาบาท เมื่อเผชิญแล้วสามารถรักคนที่มาทำกับเธอ ได้ประดุจความรักของพ่อที่มีต่อลูก พระพุทธเจ้าพูด สิ้นเสียงประโยคสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าพูด พระเจ้าอาชาติศัตรูถึงกับร้องไห้โฮออกมาด้วยความเสียใจ เสียงร้องไห้ของเขาดังโหยหวนราวเด็กน้อยที่ถูกเฆี่ยนตี โดยไม่สนใจสายตาของทหารคนสนิทและผู้ติดตามเลยแม้แต่น้อย พ่อข้า ข้าผิดไปแล้ว ข้าสำนึกผิดแล้ว พระเจ้าอาชาติศัตรูร้องไห้เสียงดัง พร้อมกับพูดสารภาพผิด ดูก่อนอาชาติศัตรู บัดนี้เธอได้เข้าสู่กระแสธารแห่งพุทธะแล้ว เธอมีความตระหนักรู้ในผิดชอบชั่วดีแล้ว เธอยินดีรับผลแห่งการกระทำนั้นแล้ว ต่อไปนี้ได้เวลาที่เธอจะพิสูจน์ต่อหน้าพุทธะว่า เธอสามารถทำได้ และเธอจะไม่ทำผิดซ้ำอีก ฉันจะขอร้องเธอสักเรื่องหนึ่ง เธอจงรับปากกับฉันจะได้ไหม พระพุทธเจ้าพูดหลังจาก ที่เห็นว่าเขาสงบลงแล้ว ได้ขอรับ ขอพระองค์โปรดบอกมาเถิด ข้ายินดีทำทุกอย่าง พระเจ้าอาชาติศัตรูพูด จงอย่าเผลอไปเกลียดชังใครที่เป็นต้นเหตุ ให้เธอมีสภาพเช่นนี้ เพราะมันจะทำให้ดวงจิตวิญญาณของเธอยิ่งแปดเปื้อน และบอบช้ำไปมากกว่านี้ เธอจงมอบความรักแด่เขา สิ่งที่เธอสมควรทำคือ ตักเตือนเขา เพื่อไม่ให้เขาเป็นเหตุ ให้ใครต่อใคร ต้องหลงผิดไปสร้างเวรสร้างกรรม อย่างที่เกิดขึ้นกับเธอเพิ่มอีก ฉันขอย้ำว่า อย่าทำเรื่องนี้ด้วยความเกลียดชัง หรือการทำลายฟาดฟันซึ่งกันและกัน เธอต้องทำด้วยความเมตตา ที่จริงเรื่องนี้ เธอเองก็มีส่วนรับผิดชอบ หากเธอมีปัญญา รู้จักแยกแยะ ผิดชอบชั่วดี เธอก็จะรู้ว่า สิ่งไหนสมควร สิ่งไหนไม่สมควร ดังนั้น เธอจึงต้องยอมรับผลของมัน จะโทษเขาฝ่ายเดียวไม่ได้ โลกใบนี้เป็นโลกเสรี ที่เต็มไปด้วยทางเลือกและสิ่งล่อลวงมากมาย เธอเป็นผู้เลือกมัน ด้วยตัวเอง พระพุทธเจ้าชี้แนะ พระองค์หมายถึงพระเทวทัตใช่ไหมครับ เขาถาม ใช่แล้ว เธอรับปากกับฉันได้ไหม การชำระบาปจะต้องทำด้วยการไม่สร้างบาป ขอให้เธอจงทยอยชำระ ไปทีละเรื่อง ไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะเลวร้ายขนาดไหน ขอให้เธอยอมรับ และมอบความเมตตา ให้กับผู้ที่มากระทำไม่ดีต่อเธอ ให้เธอนึกเสียว่า เป็นการชดเชย สิ่งที่เธอได้ทำ กับพ่อและแม่ของเธอไว้ก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าตอบ ข้าสัญญาว่าจะทำตามที่พระองค์บอก ดีแล้วอาชาติศัตรู อีกอย่างหนึ่ง เธอต้องหมั่นทำความดี หรือสงเคราะห์บริวารที่แวดล้อมเธอ ต่อไพร่ฟ้าประชาชนของเธอ และต่อคนอื่นๆที่อยู่บนโลก นี่คือสิ่งใหม่ที่เธอจะทำได้ นี่คือป่าที่เธอจะค่อยๆบรรจงปลูกขึ้นมาใหม่ การทำความดีหนึ่งครั้ง จะเท่ากับการปลูกต้นไม้หนึ่งต้น เธอปลูกทุกวันทีละต้นทีละต้น เธอต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน ดูแลให้มันเติบโตแข็งแรง ให้ร่มเงา ออกดอกออกผล จนกลายเป็นป่า ยังประโยชน์กับมวลมนุษย์ และสรรพสัตว์ ถึงแม้ว่าป่าที่เธอจะปลูกขึ้นมาใหม่นี้ จะไม่เหมือนป่าเดิมที่เธอเคยเผาทำลายไป แต่ถ้าความสงบร่มเย็นของป่าที่สมบูรณ์นั้น กลับคืนมา ถ้าจิตใจอันสงบเย็น สามารถเป็นที่พึ่งพิงให้กับผู้คนของเธอนั้นกลับคืนมา มันก็จะสามารถทดแทนของเดิม หรือดีกว่าของเดิมได้ ข้าสัญญาว่านับจากนี้ข้าจะประกอบแต่ความดี พระเจ้าอาชาติศัตรูพูด